สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นดาวใหญ่ ถือว่าเป็นเทพใหญ่เลยนะคะ นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูนะคะจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการยกย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในระบบโหราศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะดาวพระราหูถือว่าเป็นเทพใหญ่นั่นเองค่ะ การโคจรยกย้ายในแต่ละครั้งของดาวพระราหูย่อมส่งผลต่อเหตุการณ์ ย่อมส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในแต่ละลัคนาราศีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ดาวพระราหูนะคะ ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายเพียงอย่างเดียวค่ะ ถ้าเรารู้จักปรับใช้ก็จะก่อเกิดลาภผลที่ดีจากดาวพระราหูได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระราหูมีรอบวงโคจรประมาณ สิบแปด เดือน คือ หนึ่ง ปีครึ่งนั่นเองนะคะ จะต้องรออีก สิบแปด ปีนะคะ ถึงจะโคจรเข้ามาสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีก็จะทำการโคจรยกย้ายราศีเช่นเดียวกัน ในวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาเช็คกันไปทีละดวงดาวเลยนะ ในคลิปนี้ขอพูดถึงดาวพระราหูก่อนนะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระราหูโคจรเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนกระดุมพระของคุณนั่นเองค่ะและดาวพระราหูที่มาในครั้งนี้นะคะได้ทำมุมถึงดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณและทั้งดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูนั้นถือเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะทั้งสองดวงทำมุมถึงการส่งกำลังส่งพลังให้กันถือเป็นผลที่ดีมากๆค่ะและดาวพระราหูนะคะที่โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีโชคนั่นก็หมายถึงโชคของเทวีของเทพของเทวดานะคะไม่พอเท่านั้นดาวพระราหูยังมาเจอกันกับดาวพระเกตค่ะซึ่งดาวพระเกตถือว่าเป็นหางของดาวพระราหูเมื่อโคจรมาเจอกันแบบนี้นะคะสมัยขอใช้คำพูดที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายนั่นก็คือเหมือนกับรวมร่างกันเป็นดาวพระราหูที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมีพลังมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อทุกๆลัคนาราศีมากการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้มาแบบมีกำลังและมาแบบได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศหมายถึงทางไกลวินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใดวินาศหมายถึงการทำอะไรแบบเอ่อที่มันฉับพลันรวดเร็วนะคะและหมายถึงเบื้องหลังหมายถึงการพังหมายถึงเสียหายการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนกระดุมพระซึ่งเป็นเรือนการเงินตรงนี้จะสามารถพลิกร้ายให้กลายเป็นดีบางคนอาจจะเคยได้ยินว่าดาวพระราหูเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินอาจจะเป็นราหูค้นทรัพย์ราหูล้วงทรัพย์หรือเปล่านะคะแต่สมัยอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการพยากรณ์ เราไม่ได้ยึดที่ดาวพระราหูเพียงดาวเดียวเราต้องดูดาวอื่นๆประกอบกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสนะคะดาวพระเกตและดาวมฤตยูที่ร่วมกับดาวพระราหูในครั้งนี้ค่ะนั่นหมายความว่าการที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะล้วงทรัพย์หรือมันจะมาค้นทรัพย์มาขโมยทรัพย์จากคุณเกณฑ์ที่ดีมีมากกว่าเกณฑ์ที่เสียอย่างแน่นอนจะสามารถพลิกเหตุการณ์ร้ายๆในเรื่องการเงินให้กลายเป็นดีค่ะดาวพระราหูเป็นดาวความคิดค่ะในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้คุณจะมีการคิดคุณจะมีการวางแผนคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันจะเป็นงานที่ออกมาดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นคนละเอียดทำงานอะไรคุณจะไม่ใช่คนทำงานชุ่ยๆอย่างแน่นอนคุณจะอยากให้งานออกมาดีออกมาเพอร์เฟกต์แล้วมันก็ส่งผลดีต่อเรื่องการเงินแล้วมันก็ส่งผลดีในเรื่องของผลตอบแทนอย่างแน่นอนงานใดที่เกี่ยวข้องกับงานบริการงานเบื้องหลังงานซ่อมแซมงานที่ปรึกษาทนายความแพทย์แบบนี้นะคะจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นงานเกี่ยวกับการตลาดงานเกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจการค้าขายงานที่เกี่ยวข้องกับเงินทุนการเทรดหุ้นเทรดกองทุน งานแบบนี้นะคะจะมีเกณฑ์ขยับดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงค่าเงินตัวแปรต่างๆก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นมากขึ้นด้วยค่ะ ดาวพระราหูนะคะจะใช้ความคิดให้มากขึ้น เขาจะมากระตุ้นให้คุณมีการคิดมีการวางแผนประกอบกันกับดาวพระเกตุที่มากระตุ้นในครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีมีนนะ บางคนอาจจะมีความเคร่งเครียดในเรื่องของการงาน ใช้ความคิดเยอะมากจนเกินไป แต่จะมีมุมที่ดีในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเอาพลังของดาวพระเกตุและดาวพระราหูในครั้งนี้ไปปรับใช้ในงานของคุณ แต่คุณก็จะต้องรู้ด้วยว่าการคิดการวางแผนอย่าให้มันเอ่อทรุดโทรมร่างกายตัวเองมากจนเกินไป อย่าโหมหนักมากจนเกินไปนะคะ ในจังหวะวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะมีการเอ่อปรากฏการณ์นะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์ครั้งใหญ่นั่นก็คือดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสจะโคจรเข้าทับจุดเกิดของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี การมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้มาในรอบ สิบสอง ปีเลยก็ว่าได้ คุณต้องรออีก สิบสอง ปี ดาวพระพฤหัสถึงจะมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ นี่เป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถือว่าเป็นปีทองของคุณ เป็นปีที่ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งขยันยิ่งได้ น้ำขึ้นให้รีบตัก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ คำเหล่านี้เหมาะสมกับชาวลัคนาราศีมีน เป็นอย่างมาก คุณจะเจอกับความสำเร็จ หยิบจับทางสิ่ง ทำสิ่งใดมีเกณฑ์ราบรื่นนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วย ถ้าในพื้นดวงชะตาของคุณไม่มีดาวคู่สุด เอ่อ ไม่มีดาวคู่ศัตรูอยู่ที่จุดเกิดนะ ก็จะได้รับประโยชน์จากการมาของดาวในครั้งนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนพื้นดวงชะตาอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ แต่ว่าดาวจรที่มาในครั้งนี้ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าลัคนาอย่างแน่นอนนะ คุณจะมีโชค คุณจะมีโอกาสที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เรื่องการเงินการทองจะขยับดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระราหูนะคะ มาอยู่ที่เรือนการเงิน ดาวประจำเนื้อประจำตัวมาอยู่ที่จุดเกิดและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างเกษตราธิบดี จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องเดินไปข้างหน้าค่ะ เป็นจังหวะที่ฟ้าเปิด เป็นจังหวะที่ดวงเปิด คุณจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่อยู่นิ่งอยู่เฉย คุณจะไม่ได้รับโอกาสอะไรเลยนะ คุณต้องขวนขวาย คุณต้องสู้ ต้องพยายามและดิ้นรนอย่างมากค่ะ ดาวพระราหูหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ ดาวพระราหูหมายถึงมายา หมายถึงความลึกลับ หมายถึง เอ่อ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค และหมายถึงการแก้ไขปัญหาค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานข้องเกี่ยวกับการประมูล งานระบบราชการ งานที่ต้องอาศัยการซิกแซก การเงินการลงทุน หรืออาศัยในเรื่องของโชคลาภ การเสี่ยงดวง การเทรดนะคะ ต่างๆ ต้องมั่นใจและมีความเด็ดขาดนะ ชาวลัคนาราศีมีนจะเอาอยู่แน่นอนค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คุณต้องรู้เลยนะ หนึ่งปีครึ่งตรงนี้ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป เพราะอย่างไรก็ตามดาวพระราหูเอง ก็ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อโคจรมาอยู่ที่เรือนการเงิน อาจจะเกิดรายจ่ายเกี่ยวกับการเงิน อาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณนำเงินไปลงทุนในทางที่ผิดในทางที่เสียหาย คุณอย่าไว้ใจใครและอย่าโลภมากจนเกินไป จะทำอะไรต้องตรวจต้องเช็คให้ดี ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบทางด้านการเงินและผลประโยชน์นะ แล้วก็การที่ดาวมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ต้องระมัดระวังรายจ่าย บางคนมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัว รายจ่ายเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักหรือบุตรหลาน บางคนเป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้าของกิจการ อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือว่าการงานของคุณมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะต้องทราบว่าดาวพระราหูนั้นเป็นตัวแทนของความลุ่มหลง ความมัวเมา เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนมาเอาผลประโยชน์มาล่อคุณนะคะ ว่าทำแบบนี้สิ มันจะได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้นะ ทำแบบนี้สิ แล้วเราจะรวยเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะ อย่าหลงเชื่อใครนะคะ อย่าลุ่มหลง อย่ามัวเมานะ ชาวลัคนาราศีมีนต้องมีสตินะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนทางไกล สำหรับใครที่ยังโสด มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีตำหนิ เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย มีลูกติดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาอาจจะนิสัยดีนะคะ มีความคิดที่กว้างไกล มีเกณฑ์การมองการไกล อาจจะมีความมั่นคงในชีวิตด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีมีนคนโสด อาจจะได้เจอคนลักษณะนี้ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ต้องระมัดระวังการมีรักซ้อนค่ะ ต้องระมัดระวังการไปเป็นมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือมีมือที่สามเข้ามายุ่งกับคู่ของคุณนะคะ อันนี้ต้องดูให้ดีนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ดาวพระราหูหมายถึงตับ ดาวพระราหูหมายถึงระบบเลือด หมายถึงระบบลมทางเดินหายใจ คุณก็ต้องดูแลในเรื่องนี้ให้ดีด้วยทั้งตัวคุณและคนในครอบครัวเลยนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ